เอาสิ คันปวดขี้ปวดเงี้ยวนะ มองนี่เด้อมองนี่เด้อ ให้เป็นที่เป็นทางเข้าใจบ่ ฮะ
น้องเอิร์ธ
ครับ
สอนเป็นหมาเป็นแมวอย่างเงี้ยและไอ้น้องควายเนี่ยจะฟังรู้เรื่องเหรอลูก
ไม่รู้เรื่องก็ต้องลองครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยต้องให้เขาสงบแบบนี้แหละครับดีแล้ว เอานี่เด้อนี่เด้อเอา
น้าช่วยน้าช่วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บัวลอย
บัวลอย
ระวังลูกระวัง
บักสั้น เฮ็ดอิหยังสูฮะ ว้ายเศร้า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 เดี๋ยวนี้เลย ฉันอุตส่าห์บอกว่าจะให้สงบสงบแกเปิดเพลงอะไรเนี่ย
เอาก็เป็นหนึ่งในวิธีการ entertain บัวลอยไง
entertain ยังไง
เอาน้องมาอยู่กลางกูเดี๋ยวน้องเครียด
ถ้าอย่างนั้นก็เปิดเพลงบัวลอยของคาราบาวไปเลยนะโย่โย่
อะไรครับแบบนั้นไม่ work หรอกครับประโยคแรกมาก็จากกันไปแล้วไม่ work ฮะ
ใช่ใช่ใช่
เอาหน่าพี่เอิร์ธ
อะไร
บัวลอยก็มาอยู่ตรงนี้แล้วเราต้องมาช่วยกันทำให้บัวลอยเนี่ย enjoy ที่สุด
enjoy จังได
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะ live TikTok ด้วย
ฮะ
เพราะว่า ควายมาอยู่กลางบ้านคนแบบนี้ยังไงก็ปัง
ไม่ได้นะเว้ยซันฉันไม่อยากให้ใครรู้ว่ามีควายอยู่ในบ้านเราเราสิไล่หาสิแตกแต่ด้วยฮะ
อะไรเนี่ยอุตส่าห์มี content เนี่ย
ไม่ได้
หน่อยสิลูกฟังหน่อย
นี่เห็นบอบึงตัวยางไอ้เจ้าไว้ย่ามมีปัญหานี่มันซอยได้เห็นบอนี่มันกำลังโทรหาคนแก่คุ้ยนี่
โทรหาอะไรอะคะเห็นเล่นแต่ TikTok เนี่ย
เฮ้ย เล่นอะไรเชอพี่กำลังสร้างด้อมอยู่
ด้อมยังอีก
อ้าวก็คลิปที่ฉัน up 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 เนี่ยตอนนี้ยอดวิวเป็นแสนแล้วนะเว้ยดีไม่ดีนะเชอต่อไปเนี้ยพี่อาจจะเป็นดาราดังกว่าเอสซันอีกนะ <laughs> สร้างด้อมก่อน
โทษทีนะพี่คิดว่าคนอย่างผมจะอยู่เฉยๆเหรอ พี่เอิร์ธให้ผมไลฟ์นะ
เฮ้ย
อ่ะไม่ไลฟ์ก็ผมถ่ายเก็บไว้ก็ได้ เอางี้เดี๋ยวผมค่อยมาปล่อยหลังบัวลอยกลับไปแล้วผมขอถ่ายเก็บไว้ก่อน ผมจะได้ไปจัดการเรียกยอดไลค์แข่งกับพวกคนหิวแสง
ผู้ใดหิวแสงนะ ถ่ายอะไรถ่ายคุยโอ้ยถ่ายคุย จังยังหรอกถ่ายแล้ว
เฮ้ยบักสั้นบักสั้นบักสั้นไม่
เฮ้ยไม่ไปไหนถ่ายดิ
ให้น้องมันสงบสงบ สิไล่หาสิแต่อย่าไล่นะ ถ่ายเก็บไว้ได้นะ ผู้เดี๋ยวมาเนาะบาทนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร content ผม
เฮ้ยบักวินบักสั้น
ฮะ
ชาวบ้านมาหลายหลาย
ฮะ อู้
น้องเอิร์ธอยู่ไหมคะ อยู่ไหม หรือว่าชาวบ้านเขารู้เรื่องควายแล้วลูก
เฮ้ย ใจเย็นลูกใจเย็นปลอดภัยปลอดภัย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่ยังวะ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together.